สวัสดีครับเจอช่องสาระดีทีวีนะครับ ตอนนี้ปากำลังจะทำ อาหารไก่นะผม ทำจาก กล้วยต้นกล้วยนะผม
เหยียบกล้วยลูก
เหยียบกล้วย
เนี่ยกล้วย
พอทำเสร็จแล้วก็สับก็จะใส่
ไก่มันกินได้เลย
หญ้าเนเปียลูก
อ๋อ
เอาละ
อุ้ยอ่ะกินโชว์อีกแล้วครับเมื่อเช้ากินหญ้าโชว์เมื่อเช้ากินข้าวโชว์ค่ะพ่อ
เพราะว่าหญ้าเนเปียเนี่ยโปรตีนสูง
ลายเขี้ยว
27%
ฮะโปรตีน
อันนี้นะคะ ก็เอาอันนี้มาสับนะคะ
เหยียบกล้วยเนี่ยครับ
ปลาครับ
กล้วยครับ
พอหนักแล้วครับ
แล้วก็มา
นี่คือหญ้าเนเปียครับ
หญ้าเนเปียนะ
ไหนพ่อหญ้าเนเปียมาดูหน่อยครับ
ไหนครับจ้านี่เหรอ
นั่นครับ นี่คือหญ้าเนเปียที่เราปลูกไว้นะครับนี่
หญ้าเนเปียก็จะมาหั่นแล้วก็สับนี่แหละ
เอายักษ์เที่ยบาดปาก
หั่นบางๆ
แล้วตอนนี้นะผมอาหารไก่แล้วก็หั่นเสร็จแล้วนะครับ ก็จะได้หน้าตาแบบนี้นะครับ
นี่ก็ เราก็จะเอาน้ำเย็นผสมซะก่อน
แล้วเราก็เอา
EM น้ำโค้ก
EM
น้ำโค้กนะผมสีของน้ำโค้กมาไปกินไม่ได้
อันนี้สัดส่วนอะไรมากกว่าอะไรนะคะพ่อ
อันนี้ อันนั้นมากกว่าลูก
หยวกกล้วย
เหยียบกล้วยจะต้องมากกว่า
อันนี้นะคะ ข้างล่างเป็นกล้วยนะคะ นี่เราเอาอันนี้มา
ใช่กล้วย
โอ้
โรย แล้วเป็นกล้วยหมดเลยค่ะ
กว่าเยอะมาก
หญ้าเนเปียเนี่ยปลูกได้ง่ายนะคะ
ฮะ
แล้วก็ขึ้นดีค่ะ ตัดไปให้วัวกิน แล้วก็มาให้อาหารไก่ก็ได้นะคะ ให้ปลากินก็ได้ใช่ไหมคะพ่อ
ได้ต้อง
เขาก็กิน
นี่
อาหารปลาก็ทำคล้ายๆงี้แหละ
ได้นะ
ค่ะ
เพียงแต่ว่าจากเปลี่ยนจากอาหารไก่เป็นอาหารปลาหมดทุกวันเหมือนกัน
แต่ผมก็กินได้นะ
สัดส่วนที่เราทำนี้ก็คือใช้นานไหมคะพ่อ
แล้วแต่ตามใจชอบ ส่วนมากพ่อทำวันต่อวันแต่ว่าเขาว่าหมักได้แต่พ่อไม่เอาพ่อไม่หมัก
อ๋อ อันนี้วันหนึ่ง อันนี้ไก่กินวันหนึ่งหมดนี่ไหมคะ
ใช่
โอ้ นี่คือ 1
โอ้
แต่
วัน
นี่หมายความว่าพรุ่งนี้ตอนนี้แหละถ้าถึงทำอีก
อืม
แล้วเดี๋ยวเรานี่เราก็จะไปเก็บไข่แล้วก็ให้อาหารมันแล้วก็ปล่อยให้น้ำกับพรุ่งนี้เราก็ทำตอนนี้อีก
ค่ะ ค่ะ
ป้าครับแต่พรุ่งนี้ตอนนี้แปลว่าอะไร
ค่ะ อันนี้ใส่อะไรคะ
ลำลูก
ใส่ลำ
ป้า
ครับ
แต่พรุ่งนี้ตอนนี้แปลว่าอะไร
ก็หมายว่า
ประมาณ 3 กำมือนะคะที่พ่อใส่อันนี้คือไก่ 10 ตัวค่ะ
ไหว ประมาณนี้แหละครับใส่ไม่ต้องเยอะมาก 14ลูก
14 ตัว เอามันเพิ่มแล้วเหรอคะ คือมันเพิ่ม
ไก่เรา 10
หรือมี14 ตัวอยู่แล้ว
มี 14 ตัวอยู่แล้วครับ
มี 15มันตายตัวหนึ่งเลย
อ๋อ อันนี้ก็คลุกค่ะคลุก
คนยังไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะ
เอาฉันนึกว่ามี10 ตัวตลอดเลยค่ะนี่
โอ้โห ไม่ได้นับนะ
คลุกเพื่อให้อะไรนะคะ
ทำเข้ากันก่อนลูก
ให้มันเข้ากัน
ตอนนี้ก็น้ำบีเอ็ม
EM ที่เราหมัก
ใช่แม่ทำไว้อันนี้แม่ทำไว้ซื้อหัวเชื้อมา
ไว้ ค่ะ ค่ะ
เพื่อเป็นการประหยัด
อุ้ย พอครับมือไทยครับ
นี่ไก่หมดแล้วบอกให้ทำอีกยังไม่ได้ทำเลยแม่
อู้ใส่ไปเลย
กินไหมโห
เท่าไหร่คะ
กินที่
กะลูกมันตอนนี้ต้องประหยัดนะธรรมดาเพราะอะไรทีละครึ่งขวดใกล้หมดแล้วก็เลย
กิน
อันนี้ก็ประมาณ1/3 ขวดค่ะ
ใช่เพราะว่า
ถ้าใครมีเยอะก็ใส่ไปเลยครึ่งขวด
ไก่จะแข็งแรง
แซ่บแซ่บแซ่บครับ พอลองชิมป่ะครับ <laughs>
กินแล้วตายครับ
ตอนนี้ วันนี้มาเช้าแม่ทำก๋วยเตี๋ยวใช่ไหม
ใช่ครับ
ตอนนี้ข้าวมันจะเหลือน่ะพอใช่เอาพดข้าวเปล่าให้ป่าแล้วลูกที่มันเหลือลูกเดี๋ยวจะบูด
เพราะว่าเมื่อเช้าเรากินก๋วยเตี๋ยวนะคะก็เลยมีข้าวก็ผสมข้าวไปได้ด้วย
ใช่ถ้ามันเหลือผสมไปเลย
สูตรนี้พ่อมาจากไหนคะนี่
อยากยูทูบครับผม
ดู YouTube มาแล้วก็มีอะไรก็ใส่ไปรู้ว่าไก่มันกินได้ใช่เพราะว่าอันไหน
ก็ลองดู เรารู้สึกว่าไข่ก็ออกดี
ออกดีมากเลย <laughs> กินไม่ทันเลยใช่กินไม่ทันแล้วไก่นี่
ทุกวันนี้กินไม่ทันแล้วค่ะ 14 ตัวนี่
ล้นแผง
อยู่ใส่ในฝาหม้อเขา
ฝามาหูได้ลูก
ค่ะ
หมอของเขา
ทำไมถึงย้ายบ่อกบครับ
มองก็เป็นงานบอก
กบตายบ่อยมาก
ไม่ เราก็ต้องทดลองไปค่ะเพราะเราเป็นเกษตรกรมือใหม่
เดี๋ยวดิ เบิ้งตีนด้วยลูก
ประชากร มาดูบ่อน้ำบ่อนี้กันนะครับเรียกมาเนี่ยเรียกมา
เมียมา ดีปะ
มาดูกัน
เดี๋ยวไปปั้นลูก
ระหว่างรอข้าวเดี๋ยวไปพาไปดูบ่อน้ำแป๊บนึงนะคะ
นี่นะผมอุ้ยหอย เชอรี่ ไม่ได้อัปเดตให้อาหารปลาเยอะละ
ตอนนี้น้ำขึ้นเยอะเหมือนกันนะคะเพราะว่าอันนี้เราจะเอาน้ำบาดาลผสมลงนะคะเคล็ดลับน้ำใสค่ะเดี๋ยววันหลังเราจะมารีวิวการทำบ่อนะคะให้น้ำใสนะคะว่าทำยังไง ค่ะ
เราอุ่นใหม่ไม่ต้อง
เราก็
อันนี้เราใส่อะไรคะ
ใส่ข้าวเหนียวครับผมใส่
ข้าวมันเหลือแล้ว
ข้าวเหนียว
ข้าวเจ้าของใส่แม่ให้ด่างหมดนะ
ข้าวเหลือก็ใส่เข้าไปได้นะคะ
ข้าวเหนียว
เราเป็นไก่อีสานค่ะเราต้องกินข้าวเหนียว
ใครมาเอาลาบด้วยนะ
<laughs> อันนี้ลาบไปนั่น ลาบผัก
ขยำไปเลยเวลาบางทีมีกลมมีกล้วยพ่อก็ใส่ไปเลยนะ เนี่ยว่าจะใส่เมื่อวานลืม
มีกล้วยก็ใส่กล้วยค่ะคุณผู้ชม
มีแตงโมก็ใส่แตงโมนะผม
แต่ว่าถ้าอย่างนี้พ่อจะแยกต่างหากเวลาให้มันนะแต่ใส่ไปเลย
โอ้กล้วยเน่าครับผมทุกคนครับดูกล้วยเน่าสิครับ
<laughs>
ดูกล้วยเน่าสิครับ
เดี๋ยวเวลาเราไปเราค่อยใส่ข้างบนเราก็ไปใส่ให้มันเมื่อเช้ากับมะละกอไปแล้ว
ค่ะ นี่ค่ะมีกล้วยด้วยนะคะ
ดูกล้วยเน่าสิครับทุกคน
ตอนนี้ก่อนเราให้แล้วก็ ก่อนพ่อจะทำหัวอาหารน่ะ ให้อย่างเงี้ยวันละ2 ถ้วย
ค่ะ ก็หมดเร็ว
ไม่ถึง10 วันนะสอบหนึ่ง400 กว่าบาทนะ
ค่ะ
พ่อก็ไม่ไหวมั้ง
เลยมาทำสูตรผสมเลย นี่ใส่หัวอาหารไป1ถ้วยนะคะนี่
ด้วยเลย
อ๋อธรรมดาเราจะให้2ถ้วยไปเลย
2 ถ้วยเขาไม่อิ่มเลยนะไข่ก็ไม่ค่อยดี
ซึ่งหัวอาหารมันก็ มีราคาสูงนะคะ
แล้วก็ไข่ก็ไม่ค่อยดี
อันนี้คือลองแล้วสูตรนี้
ไข่ทีละ 7-8 หน่วย
ใช่ค่ะตอนแรกหนูก็ว่าไข่มันออกช้ากว่านี้ หลังๆมาไข่ออกโอ้โหดีมากแล้วก็ฟองใหญ่นะคะ
ไก่ส่วนมากจะเบอร์ 0กับเบอร์ 1
แล้วก็แบบแดงใช่ใช่ออกเบอร์0
ผมชอบกินไข่ผมกินยังไม่ทันเลย
ขนาดเห็ดเพาะนะคะเป็นเด็กที่กินไข่ทุกวันนะคะเป็นไงครับ
ไม่ทันเลยครับ
กินไม่ทันนะคะ
ไปเก็บไข่กันด้วยเอานี่ไปให้มันด้วย
ไป
ป้าเก็บไข่เก็บไข่
เอาอะไรมาเก็บไข่ด้วยลูก
ครับผม
ขอการละมังไปเก็บไข่ครับ
ถ้วยมันลูกถ้วยลูกถ้วย
อ๋อค่ะค่ะคุณผู้ชม
เอาไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ
ค่ะไป
เป็นกระสีคำคอ
ร้องก่อนแล้วมันได้ยินเสียงมันเห็นแล้ว
นี่ไก่เริ่มร้องเรียกแล้วค่ะ
มาเก็บไข่มาเก็บไข่
ขอหนึ่งซิงเกิล
เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ครับ
<laughs>
แต่เมื่อกี้คุณร้องมาอยู่นะครับ
ไปครับ
รอผมด้วย
หญ้าเนเปียเนี่ยแล้วว่าพอดีแล้วเนี่ย
นี่ค่ะหญ้าเนเปียค่ะ โตตัดใช้โตตัดใช้นะคะ ทุกคนปลูกได้นะคะขึ้นง่าย
บ่แพ้ไก่แล้วบ่หมอน่ะ
ไม่ค่ะ
คราวที่แล้วเห็ดเผาะมาแล้วจามนะคะ มาดูครั้งนี้จะเป็นยังไง
ไปดูคลิปได้ นี่คือคลิป
ดู นับเอา
เมื่อวานได้กี่ฟองคะพ่อ
เมื่อวานได้24 ฟอง
24นี่2 วันเก็บครั้งนะครับ
2 วันเก็บครั้งได้24 ฟอง
อันนี้มัน ไข่ล้นวันหรือยังไงไม่รู้เมื่อวานเก็บไปแล้วนะ
กินขี้ไก่มาเลยครับ อู้หันได้ไข่ ไข่ อาจารย์มาดูไข่
ครับไข่
นั่น นั่น ตามไปกันวะ
ตาส่งมาเฮ้ย
พอถือนะครับ
ให้น้ำด้วย ข้าส่งมาให้ป่าลูก
ครับผม
ด้วย
อ๋อนี่นะคะเด็กๆแพ้เล้าไก่ อุ้ยอุ้ยตกหลุม นี่ค่ะก็ให้อาหาร
ดังจะไปกินไก่นะดัง
ว้าวดังมากินมือฉัน
วันนี้นะ โอ้ดังกับเป็นลูกคุณแพ้ไก่
ไก่ก็ตัวอ้วนมากเลยนะคะนี่
อ้วนครับ
อ้วนตับเลย
เคยเห็น ใครว่ามันตัวไม่อ้วนลองมาดูของจริงดูนะครับ
แสดงว่าอาหารสูตรนี้นี่คือ
กินและไก่อ้วนมันผมเลย
เยี่ยมยอด แม่ก็ผสมอันนี้ให้คุณกินคุณที่พอระวังมดนะคะ
จริงเหรอ
เป็นไงคุณก็กินแบบนี้แหละครับ
ดังนั้นคุณต้องกินหยวกกล้วยนะคะ
ไม่ใช่ไก่นะ
นี่นะคะ ก็ให้อาหารเขาไปเลย เขาก็จะออกไข่ให้เรา ดูไข่ค่ะนู่น
นี่มาดูไข่
ทำไม เอาจานมาลูก
ขออาจารย์ให้ป่าครับ
เก็บไข่บ่ครับเห็นบ่ครับ
ด้วยกัน
นี่นะคะป่าก็เก็บไข่ออกมา
นี่ต้องจานต้องถอดตรงนี้ลูก
นี่ค่ะ
ป้าครับรีบเก็บป้า
วันนี้ได้กี่ฟองเรามาลุ้นกันนะคะ เอากล้องไม่โฟกัส
โอ้
10 11
12
13
14 15 16 17 18
โอ
19
้
9 หน่วย ตอนนี้มันอาจจะมีไข่นอกรอบนะบางตัวนะเพราะว่าเมื่อวานเราเก็บไปแล้ว
19
เมื่อวานเราเพิ่งเก็บไปค่ะ
มา
ใช่
คุณผู้ชม
เดี๋ยวว่าไอ้เปิดไตปลา
ตอนนี้ มันธรรมดาต้องไม่เกิน
บ่เนี่ยบ่เนี่ยบ่
12 ใบหรือ13 ใบ
ไอ้บ่มั่นใจว่าพอนี่ถือนี่
อาจจะมีแบบว่า
มันต้องมีคนไข่นอกรอบ
ค้าง นี่ค่ะ มาดูเบอร์ไข่กันนะคะ
ว้าว
โอ้โห ไข่ใหญ่มาก
0.001
อันนี้เขาถ้าจะเป็นเบอร์0เบอร์1
ไข่ใหญ่ไม่ใช่
มันวะ
ไข่ใหญ่มากเลย
ใช่เบอร์อันนี้
เบอร์ศูนย์ลูก
ไข่ใหญ่
ใหญ่แล้วก็แบบอวบ
เบอร์ศูนย์ใหญ่กว่าเพื่อน
เดี๋ยวจะลองไปต่อให้ดูว่าแดงขนาดไหนนะไข่เรา
โอ้โห ต้องเอาสี
ยอดสุดยอดเอาเป๋าออกมาทีเป๋าออกมาที นึงนะคะพ่อ
น้ำก็หมดเลย
ตอบยากนะครับบ๊า
ป่าไม่ได้เปิด
ไปค่ะไปลองเปิดดูสักหนึ่งฟองว่าไข่เราแดงขนาดไหน
ป๊าครับขอเปิดมาด้วย
แดงมันหนึบแดงมันหนึบ
ป่าน้ำไม่ไกลก่อนลูก
นะคะป๋าก็เอาน้ำให้ไก่ก่อนนะคะ
เลย
ให้น้ำนี่วันละรอบใช่ไหมคะป๋า
ละรอบลูก
เอาเขาเปิดว่าเขา
จะหมดพอดีเลย
มันนี่ตามผมมาเราไข่กัน
ไปดูไข่ของเรากันนะคะ
แตกบ่เนาะ
ดูนะผมจะเปิดไข่ให้ดู
มาขอดูครับ ได้ค่ะ
ผมจะเปิดไข่นะผม
ไปดูกัน
ผมเราจะมาตอกไข่ให้ดูนะผม ว่าไข่มันจะแดงหรือไม่แดง
ว่า
ตอก
<laughs>
จะรอดไหมครับ
อ่ะโต๊ะไปเลย แหวกแหวกเอ้ยชาว่าพอ
นี่
สวยมากเลย
นี่ค่ะแดงแล้วก็มันมากนะคะไข่ของเรา
ไปล้างมือก่อนนะ ตอกได้บอกเลยว่าตอกได้
ยอดเลย
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องสาระดีทีวีนะครับ ผมเหนื่อยกระโดดแล้วผมอ้วนเกิน
บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ
วิ่ง
กระตากระตาก